รวมตัวเฉพาะกิจเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้สำหรับสามพี่น้องสุดสวยของวงการบันเทิงอย่างสาวเกรซ กาญจน์เกล้าและสาวแกรนพันวรสที่ขอควงน้องสาวคนเล็กของบ้านด้วยเสียงเกล้าอย่างสาวแกรนด้วยเกล้ามาถ่ายแฟชั่นสุดชิคที่แอบเซ็กซี่เล็กๆในคอนเซปต์ Electronic Dance ผ่านฝีมือช่างภาพแถวหน้าจอชธาดาวริศให้กับนิตยสาร Mix ที่งานนี้พี่สาวทั้งสองคนก็ขอรับบทเจ๊แดงอย่างเต็มที่คอยดูแลน้องสาวคนเล็กไม่ห่างแถมยังถ่ายทอดเทคนิคการโพสท่าสุดแซ่บให้กับสาวแกลนอีกด้วย
มันก็จะมีช็อตถ่ายรวมที่เราต้องใกล้ชิดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องมีแบบมีประชันเอาไหล่มาฟึดฟัดกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบสนุกดีค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าไม่เคยถ่ายอะไรแนวแบบนี้มาก่อน
ใช่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่แบบประเดิมสามสาวเลย พวกเราสามสาวนะคะ ก็ต้องขอฝากด้วยละกันนะคะสำหรับปก Mix Magazine เดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็จะได้เห็นเราในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งสามสาวเลยนะคะ เป็นลุคแบบเปรี้ยวซ่าสุดๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
นอกจากนี้น้องนุชสุดท้องของบ้านด้วยเสียงเกล้ายังเผยว่าสนใจในงานวงการบันเทิงไม่น้อยแต่ตอนนี้ขอทุ่มเวลาให้กับการเรียนและปล่อยให้พี่สาวทั้งสองสนุกกับงานในวงการไปก่อนค่ะ love เลยอ่ะ